กล่าวสวัสดีแมวบางโปนทุกทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผมต้นอีสานใต้อินดี้ครับผม พามาลงห้วย ใส่เบ็ดครับ วันนี้ได้เหยื่อ โอ้โหโอ้โห โอ้โหปลาช่อนไหม ปลาช่อนไล่สวบตรงนั้นน่ะ วันนี้ได้เหยื่อทากลิ้นหมาครับ นี่ เบ็ดห้าสิบหลัง วันนี้ก็จะใส่ตามห้วยไปนี่แหละครับ มาใส่คนเดียวครับวันนี้เซียนเอ๋เขาไม่ว่างครับเขาจะมาตอนคืนครับ ไป กว่าจะได้ออกมาก็ค่ำมืดเลย มัวแต่ ติด งานครับ ไป ผมว่ามันจะค่ำก่อนเด้นี่ ใส่ตรงนั้นก่อนหลังนึง โอ้ปลาตายว่ะ ใส่ตรงนั้นก่อน จับแมง จับทางนี้ต้องใส่ถุงมือก่อนครับมัน เหนียว ล้างยาก เนี่ยใส่ถุงมือก่อน จะใส่เสร็จไหมอ๋อนี่ ผมว่าน่าจะมืดก่อนละมั้งนี่ ทากลิ้นหมา เกี่ยวกันเลยครับ โอ้ยเกี่ยวโดนถุงมือ ยางเขาค่อนข้างจะเหนียวครับก็เลย ต้องใส่ถุงมือ ไป เสร็จแล้วหนึ่งหลัง โอ้ยพายเรือเข้าป่า มันก็พายเรือไม่ค่อยเก่งด้วยสิ <laughs> พายเรือเป็นเลขแปดเลยเว้ย เดี๋ยวนี้ก็กลับมาใส่ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เออน้ำ โอ้ช่วยจำเลยเด้อพี่น้อง ใส่ตรงไหนบ้างแล้วก็ไม่รู้นี่ มันก็มืดแล้วครับเดี๋ยวเจอกันทีเดียวตอนยามเลยนะครับ มันมืดแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว ได้เวลายามเบ็ดครับ นี่มาแล้วครับเซียนอี
สวัสดีครับ ผมเซียนเออีสานใต้อินดี้ครับ
<laughs> ตอนเย็นไม่ได้มา
บาดเจ็บไปนานครับ
<laughs> เวลาไม่ตรงกันครับ วันผมเมื่อคืนเอ้ยเมื่อตอนเย็นมาใส่คนเดียว เซียนเอติดภารกิจ ใส่เบ็ดไม่หมดด้วยนะเมื่อตอนเย็นนี่มันค่ำก่อนครับ พายเรือคนเดียวด้วยยากก็เลย ใส่ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าหลังมั้ง เดี๋ยวยังไงก็ได้มาแก้ตัวใหม่
นี่เราเนี่ย
ตุตะถวยลิตึ เดี๋ยว เอาเนี่ยขึ้นก่อน
นี่ตุ้ยราเลย
ตุยมาดะตุไหน แต่หนุ่ยอ่านี่เยี่ยมเศร้ามัดเงี้ยสิ ไป let's go
นี่มวย
สวัสดี กรีด
ทุกงาน
ตัวเลือนี่ตัวตามนี่เลย นี่ต้องตะบาน ใส่ถุงมือก่อน มันเหนียว โอ้ สวยเลย
หมดแรงหม
เตวีซีเลยเนาะ ถ้าจะเวียมันซีนุยอันนี้
บอกท่านลองอยู่อันนู้นหมกฟองให้หนู
โอ้ไปยกคนไตรมอเตอร์
ไม่หา
จับคนไตรตุกน้องไม่ดอบอย่างโต
เริ่มปิดกลางข้างนอก
เนาะอะไรมันนูไตรปะ นี่นู่นโอ้เตรียมนึ่ง นี่นี่แรก
นี่มาได้
นู่นนู่นเฮ้ยจับเตอนู่นไตรเตอนู่น นู่นสุยเงียบเงียบนู่นเต้ เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดโอ้ถูกถูกถูกแล้วถูกแล้ว มองไปเห็นสตูเงียบเงียบแล้ว แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับ อ้าวหลังแรกก็ได้ลุ้นแล้วครับ ลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไร ปลาอะไรวะโอ้ปลาช่อนปลาช่อน ปลาคอปลาคอ อือหืออือหืออือหือใสสวยใสสวย นี่ ช่อนแต้มแรกมาละ อ้าวเหยื่อนี้ได้ผลเต๋อ ไป
บ้านมาท่องใดนี่หนู
ฮะ
บ้านท่องใดนี่หนูกัน
ต้องได้เทอกายอเรซิน
บองเมียนได้เนี่ย มาคุยโรงพยาบาลชมดี
เอ้ยแมงมุม เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน ปลาช่อนหนึ่งตัว ตั้งแต่ตัวแรกหลังแรก ก็เงียบไปเลยครับ ไปเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าครับ นะ ตัวแค่ตัวแค่ก็ ตัวโพวินเนาะ
อืม
ตัวแค่ตะบาน <laughs> นี่ได้แจ็คพอต ก่อนกลับบ้าน
หมานครับหมาน
<laughs> หมาหนูขี่รถเหยียบหนูเลย <laughs> โอ้ไปไป นี่ได้แจ็คพอต ไป
คนปึ๊บ
มา วิ่งรถมาไปขนาดอยู่
อืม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 เรื่องมันปรึ้งเรื่องนี้ นี่
เฮ้ย ว่านี่ช่วยจ่อ ไอหมาบ้า
จังครับเดี๋ยว
ไอหมาบ้าเอ้ย
เมื่อเวียนปรึ้งมันได้ตู้ทองสักนิดหน่อย
ฮะ <laughs> ไม่ได้ปลา จะได้อีหนู
ต้องจัดตู้เจนเนาะ
น่าเก็บ อึ๊บ ไม่ต้องเงาไว้มันสับเงือบตัว
บ้าแช่ตู้เย็น
มืออย่างเลิงดิ
เรื่องมันเทเพิง
เจ้านี่ผมเคยอยู่นะ นี่ได้กบอีกหนึ่งตัว
จะเลย
นี่ ออบออบออบ
อ่ะ โอ้
<laughs>
จับหน้าหิงกูละตู้ยิ่ง โอ้เธอรวมเต้นะ ไอ้ตรงไม่รหัสที่เจอ ปรับกีคือตัวรากิตื้อยังบางที่รถแจ้งตอนยุบ
ถ้าตะมิวเตอ
บางนี่แต่กับพูนไหม
สวัสดีตอนเช้าครับ อากาศหนาวหนาว ไปยะเบ็ดกันดีกว่า แต่เคยสัตว์บัญ ไปเจอตู้ เมื่อคืนแห้วครับได้ปลาตัวเดียว ดูตอนเช้าสิจะมีตัวไหม อุ้ยอุ้ย
ตรงมือตรงนี้จะพ้น โอเค
ฮะ
มือตรงนี้จะพ้นเลย
ดี จะเอาตัวเงือบ หนูนู่นมีเต้าเต้น
อืม
ยังกระเตือนกองกองจ้ะ
ตึงตรงตรง
ยังกระตึงตึง ตีเราตี
แล้ว
ตี เหมือนเดิม จุ๊บ
tôi bạ sai nó
ฮะ
mà kẻ nghe mà một tí
ไงเนาะ
ừ
จุดเจนี่วิ
นี่สาว
มาทาซาตะเราเซงก็ อยู่คุยเลียมวยนี่ ไปเลย สงสัยจะแห้วแล้วมั้งครับท่านผู้ชม เงียบสนิท สงสัยจะได้กินแหว ไม่เป็นไรเมื่อยังยังมี หนูใหญ่อยู่ <laughs> เมื่อคืนกลับบ้าน ได้แจ็คพอตได้หนูตัวใหญ่หนึ่งตัว มันไม่รอยเตะรอยสะเดยเลย
ដាក់មួយត្រីได้ต้องនឹងជើងមកទេ
เนาะ เจอกัน แห้ว <laughs> ปลาไม่กินเบ็ดเลย
คือเก่า
<laughs>
คือเก่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มือใหม่ เดี๋ยวย้ายหมายครับ เดี๋ยวไปฝั่งทางโน้น ไปฝั่งล่างๆหน่อยครับ บรรยากาศห้วยบ้านเรา ห้วยบ้านห้วยครับ ห้วยอุดม ปลาเยอะครับ ปลากาย ปลากายขึ้นเยอะมากเลยครับ ใครมีวิธีมาเอาก็ เรียนเชิญได้นะครับ ปลากายมีแต่ไซส์โล ไซส์ ห้าโล สามโล ห้าโลครับ ใครมีวิธีมาเอามันก็เรียนเชิญ <laughs> เยอะ
นะฮะ
เยอะมากครับ เนี่ยบอลจะได้เจริญนี่เลิงนู่น
มันเริ่มใบเลย
เลิงไปเนี่ยมันเลิกเดิมนี่กรอง
หน้าเดิมนี้
เนยกรองเจริญ
ยายบอลจอดตู้เลย
นะ จอดนะ
ยายบอลจอดตู้เลย
จอดแล้ว รถนู่นไปกินเริ่มอยู่รถ
ตีก็ต้นเริ่มไปขี่รถการตู้นั้นเริ่มขี่รถตู้บองเกลตัวนู้น
เจ้าทุยนอเลย
ตัวบอลซูนเองเนาะ
ทุยนอตะบานจ้ะแต่เอ็นดะสตุยนอเลยตอนไงมามาอยู่
คือบ้านมาอยู่ตี
ลองเต้เลยตะบานนี่ ไปคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับไม่ได้ปลา <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เชื่อ
โยโยโย